จุดเด่นของที่นอนเป่าลมรุ่นนี้คือ หมอนที่ติดมากับตัวเบาะรองรับการพักผ่อนอย่างยาวนานโดยไม่ต้องใช้หมอนหรืออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติม ตัววาล์วเป็นแบบ2ชั้นป้องกันลมรั่วไหลหรือการเปิดจุกเป่าลมโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ดีไซน์ของที่นอนมีลักษณะ air cell ที่เป็นเนินสูงต่ำสลับกันช่วยมอบความสบายและเป็นฉนวนป้องกันความเย็นให้กับผู้ใช้ วัสดุที่นอนทำมาจากไนลอนมีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบา เหมาะกับการใช้เดินป่าแคมปิ้งหรือไปเที่ยวที่ต่างๆแบบค้างคืนด้วยค่ะ หากพูดถึงที่นอนเป่าลมแล้วจะไม่พูดถึงยี่ห้อนี้ไม่ได้ เพราะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้อยู่ที่เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคโนโลยีที่เป็นโครงสร้างเส้นใยภายในที่คอยยึดตัวเบาะให้มีความแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้มากและมีความยืดหยุ่น ส่วนพื้นผิวภายนอกเป็นกำมะหยี่ที่มีความหนาพิเศษ ให้สัมผัสที่นุ่มลื่นสบายผิวและที่สำคัญคือช่องเป่าลมมีความกว้าง จะเป่าลมเข้าหรือให้ลมออกก็ทำได้อย่างรวดเร็ว มีหลายขนาดให้ผู้ใช้งานได้เลือกใช้ตามความเหมาะสม เหมาะกับการใช้งานทั้งในบ้านในรถและสถานที่กลางแจ้งค่ะ ที่นอนเป่าลมรุ่นนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจุดเด่นอยู่ที่มีฟังก์ชันในการเป่าลมอัตโนมัติ มาพร้อมกับหมอนที่ติดกับตัวเบาะนอน จึงทำให้ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องพกพาเครื่องสูบลมและหมอนไปให้หนักกระเป๋า การออกแบบยังมีการใส่ปุ่มระบายอากาศมา เพื่อให้คุณได้พักผ่อนนอนหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น ตัวฟองน้ำที่ใช้ผลิตนั้นมีความยืดหยุ่นสูง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีความหนาตั้งแต่ 25-50 มิลลิเมตร อีกทั้งยังสามารถจัดเก็บได้ง่าย ไม่แตกขาดง่าย สามารถใช้ได้ทั้งแบบ indoor และ outdoor เลยค่ะ โคเลมันเป็นยี่ห้ออุปกรณ์และของใช้สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งหรือเดินป่า รวมไปถึงที่นอนเป่าลมเช่นเดียวกัน โดยผลิตภัณฑ์รุ่นนี้ใช้วัสดุประเภท PVC ที่มีคุณภาพในการผลิตจึงช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้มากขึ้น มั่นใจได้ว่าเบาะไม่แตกและมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มดีไซน์โครงสร้างของเบาะมอบความสบายให้กับผู้ใช้งานได้อย่างเต็มที่ด้วยแพทเทิร์นแบบเนินสูงต่ำ นอกจากนี้ยังมีวาล์วเป่าลม2ชั้นที่ช่วยให้การเป่าลมง่ายมากขึ้น ตัวเบาะมีความหนาถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกับสรีระให้ไม่เคลื่อนจากตำแหน่งเดิมค่ะ หากที่บ้านของใครยังไม่มีโซฟาไว้ในห้องรับแขก เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นสินค้าที่มีความคุ้มค่า สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งเป็นที่นอนและโซฟาในเวลาเดียวกัน จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายซื้อโซฟาเพิ่มเติมมาจัดวางไว้ในห้องรับแขก แถมยังสามารถพับเก็บได้อย่างสะดวก ช่วยประหยัดพื้นที่ภายในห้องเป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ตัวสินค้ายังผลิตจาก PVC ซึ่งนับว่าเป็นวัสดุคุณภาพดีและมีการนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด